สวัสดีครับ พี่ปอน แล้วก็ หลงจีนเรามานะฮะ หลงเตง
อืม
อืมหัวโล้นจัด
หยุดดี
นี่เราก็
ระวัง
สวัสดีท่านผู้
จะมา
ด้วย
ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Delta
เดี๋ยวสปอร์ต
<laughs>
เป็นไงล่ะมึงเล่น Delta Force เยอะเกินเป็นไงล่ะ
โอเค สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม The Forest นะครับ part ที่สามของเราครับผม
คือไม่ต้องสงสัยเอา part ที่แล้วทำอะไรอะ คลิปที่แล้วเป็น Delta Force
หนักนะเล่นเล่น Delta Force อะหนักแล้วเนี่ย
วันนี้เราก็จะมา
ก็โอ้โหเล่นไป
หาซามูไรใช่ไหม
เกือบจะเจ็ดสิบชั่วโมง โอเค วันนี้เราจะไปทำอะไรกันครับพี่ปอน
หาซามูไรอะ
มีมีซามูไรด้วยเดี๋ยว
ซามูไรครับหมาดาบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ
ดาบคาตานะ
เดี๋ยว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 พวกญาติโยม ชะไหนมีแต่อาตมาเล่าที่ไม่มีชุดเกราะ
part part สองมึงไม่ว่างไงกูกับพี่ปอนก็เลยมาอัด
เอ๊ะ
part อัด part สองกันแล้วกูก็ไปฟาร์มของมา เป็นไง
ไม่เป็นไรหรอกอาตมาน่ะมีคำสอนของพระพุทธเจ้าอยู่คุ้มกายเว้ย
โอ้โหดู ดูขากูเก็บไว้ดีเขียวหมดละ
อีกินมนุษย์อีรับไม่ได้
มีคาถาไม่จำเป็นหรอกชุดเกราะ
<laughs>
อ่ะเอาเนื้อไปแดกสองอัน
นกดำ
แรงไฟไอ้น้อง
อืม
ลูกโชน
กิน
นี่เป็นไงล่ะไฟแห่งพุทธคุณน่ะ
คุณทำคุณทำพี่ปอนเหรอ ไปเดี๋ยวเราไป ตามหาดาบคาตานะกันกินอาหารให้พร้อม
อาจจะไม่แล้ว
อุ้ย
ซิปน้ำนะฮะ
ปวดท้อง
ซิปน้ำดำ
สิบน้ำสิบน้ำดำ
ทำดำอีกแล้ว
น้ำดำ
มึงนี่เล่นไม่เบื่อเลย
น้ำดำตา
ตาสีดาว
ทางไหนอ่ะ
นู่นนู่นนู่นข้างหน้านู่นไป
คือมั่นใจมากเลย
เอ้ยมั่นใจเว้ย
พิงมัน
ไม่คิดจะเปิด
เพราะว่าเมื่อวาน
ใจจัด
แผนที่หรืออะไรเลย
ไม่มีแผนที่ยังไม่ได้ไปหาเลย
อ๋อแสดงว่านายเดินตามศรัทธาใช่ไหมดีมาก
ใช่
คนเราต้องมีศรัทธาเว้ย
ซึ่งโอ้ยตก
โอ้ไงล่ะศรัทธา
ลงดีๆนะ
ไม่ไม่เป็นไรกูมาพร้อมศรัทธากูไม่เจ็บตัวหรอก
part ที่แล้วเหมือนจะจำได้ว่ามันจะมีถ้ำคาตานะอยู่
เฮ้ยตัวแย่น่ะ
นี่
เอ้ยทำไมเลือดลดวะ
ช่วงนี้ ช่วงนี้คนป่าออกล่าระบาดแล้วนะแบบ มีโคตรเยอะแล้ว ผ่านมากี่วันแล้วนี่
เออ
เออตอนนี้เริ่มมีเยอะแล้วไม่เหมือนช่วงแรกๆไม่มีเลยช่วงแรก
ช่วงแรกนี้ไม่มีเลย อ่า ไปทางไหนนะ เดี๋ยวนะขอเดินหาถ้ำก่อน รู้สึกว่าถ้ำจะลง ไปทางนี้
ๆใช่เหรอ
ใช่ปะไอไอที่ไอที่เราหาเต่าที่เรามาหาเต่าอ่ะเราเดินไปทางไหนนะ
ไม่รู้
แย่ละ
บอกแล้วไงเดินตามศรัทธาไม่มีหรอกหลงทางอะเดินตามศรัทธาไปเดี๋ยวเราเจอทางที่ถูกต้องเองละ
หมู่บ้านคนป่า ไปเรามาเก็บมาเก็บของอ่ะเอ
นี่ไงคนหมู่บ้านคนป่าเนี่ย
โอเคเรามาเก็บของจำเป็นเช่นพวกเชือกพวกอะไร
เชือกเต็มแล้วดีตอนนี้
เหมือนว่า ทางไหนวะกูก็ลืมอ่ะ
หรือเราต้องไปฟาร์มของที่เครื่องบิน
เฮ้ยแต่นี่มีระเบิด
เฮ้ยเป็ดเป็ดเป็ด
เฮ้ยเสียผ้าโอเคเอ๊
นี่ไง ได้ละหนึ่งตัว
นี่ไงอาตมาได้เชือกละโยม
อ่า อันนี้เฮ้ยนี่ต้นอะไรอ่ะ
เฮ้ยเป็ดมันเก็บไม่ได้นี่
เฮ้ยว่านหางจระเข้เหรอ
อ๋อ เฮ้ย
ฉลาม
เฮ้ยอันนี้นี่มันเรือหรือเปล่าเรือ
เครื่องชูกำลัง
ข้างหน้านั่นน่ะ
ถูกต้อง
เดี๋ยวนะ ผมว่าเรามาผิดทางแล้ว
เออ
อ้าว
ตอนนั้นยังไม่
อ้าว
เดี๋ยวคัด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 
ยังไม่เคยเจอเรือนะ
ได้ได้ได้
แต่พี่อัดอยู่นะนี่ไงเต่าเพียบเลยขอพกไปหน่อยแล้วกัน
อุ้ย
เนี่ยฟิกเต่าทะเล
เก็บกระดองได้นะ
กูเว้ย
กระ กระดองมันแบบ
นักรบมังกรที่แท้จริงเหรอ
กระดองมันแบบคนละแบบอะ
รบมังกรเหรอเออไม่มีหรอกนักรบมังกร
เฮ้ยฉลาม อืมหัวเต่า เก็บกระดอง คิวไปสำรวจที่เรือกัน แวะสำรวจออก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 นอกสคริปต์นิดนึง
ออกนอกเส้นทางได้ไหม
<laughs> โคตรเลยอะโคตรออกนอกเส้นทาง
อ๋อจำได้ละมันไปทางข้างบ้านเต่าเต่าเราเจอทางข้างบ้านใช่ปะ งั้นแสดงว่าถ้ำมันอยู่ข้างบ้านเพราะว่าผมจำหินได้ อันนี้เป็นทางข้างหลังใช่ไหมเราต้องขึ้นทางนี้ แล้วก็เดินเลาะด้านข้าง
จุด
บวกแม่ง
จุดกระสินไฟ
มันมีตัวมันมีตัวตามไป
โอ้ยญาติโยมอาตมามาแล้ว เจอกระสินไฟ เอาวืด กระสินไฟ กระสินไฟเป็นไงล่ะเจอกระสินไฟกระสินไฟของอาตมาเป็นไงล่ะ
อืม
นี่ไงข้าง คิวอาวุธใหม่
โอ้โช ถ่ายซะ
นี่เรา
มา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 เผา
สร้างกองไฟ
นี่
เออ
บ้านเราอยู่ทางนู้นเอ้ยลืมตัดขาเลยลืมตัดขามาทำอาหาร
เออแต่ว่าในตัวในตัวมีเนื้อเยอะมาก
ช่อง
ในตัวในในตัวว่ะในตัวกูมีเนื้อสามอัน
เออ เพิ่งรู้บ้านอยู่ตรงนี้ โอ้ my god
อืม
เออกระดูกไม่พอ
ขึ้นไปนอนก่อนก็ได้แล้วค่อย ลงมากินข้าว โอเค ต้องนี่ไงอ๋อจำได้นี่ไง โอ้โหที่จริงเราไม่ที่จริงอ่ะเราเดินไปเราเดินไปไกลมาก ที่จริงมันอยู่แค่ตรงนู้นเองอ่ะ โทษทีฮะพาไป
อืม
เออมั่ว
ขับเคลื่อนด้วยแรงศรัทธา
<laughs> แล้วต่อไปครับศรัทธาเนี่ยมีสิทธิ์ไม่มีถูกหรอก
อืมบ้านโคตรมืดอ่ะ โอเคขึ้นไปนอนก่อน
อ๋ออ๋ออ๋อมันต้องเดินอ้อมตรงนี้นี่บ้าเลยไม่เห็น
เอ๊ะ กูเอากระดองเต่าไปวาง โอเค
เอ้า อ๋อเอากูตกมาในไหนอีกแล้วเนี้ย
อยู่ไหนเนี่ย
มันมืดแล้วไม่เห็นอ่ะต้นหนึ่งนะ อ๋อแล้ว
เออ อืมอืมเนื้อสามเนื้อสองอันน่าจะพออิ่มอยู่
อ๋อไม่มีน้ำกินเลย
นี่มี มีเพียบเลย
อ๋อ เรากินน้ำไม่สะอาดเลือดเราจะลดเว้ย
อ๋อก็ซัดยาเข้าไปแม่งเลย
อืมเนี่ยแต่เราสามารถกินข้าวพลีได้ตอนแรกกูจะใช้ยา
ใช้ยาเลย
โอเค นี่นี่จำได้ละ เดี๋ยวกูลองมาดูทางนี้ก่อน
เนาะ
นี่ไงถ้ำคณะอยู่ตรงนู่นนี่ โถเรากูไปสกไกลเลยสัตว์
อืม
เธอที
ป่ะลุยดิ
อ่ะอ่ะเดินทางต่อ
เลย
คนป่าบอกว่าวิ่งด้านหน้าไปดูแล้วอ่ะ
กูไม่เห็นเลย
ไม่ใช่แล้วบวกบวกบวก
ไหน
ริมน้ำ
ประจันบานอ่ะจุดจุดกระสินไฟละมาไล่มาเลยจุดกระสินไฟเรียบร้อยแล้วเข้ามาเลย
<laughs> อ๋อเจอละ
มาเลย นี่กระสินไฟนี่กระสินไฟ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 
อาวุธติดไฟไว้น้อง
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บขา
อืม
เก็บขามาด้วยนะเอาเป็นอาหาร โอ้ยมันเอาเกาะกูไปคิว ต่อ
โชะโชะ
เออ
นี่แน่งานฟันหัว โอ้ เก็บขา
เอาขามันมา
จุดจุดไฟเผาให้จุดไฟ
แต่ไอคิวอ่ะสับโดนกูไอ้เหี้ยชุดเกราะกูพังไปอันนึงเลยไอ้เหี้ย
เออเดี๋ยว เอ๊ะ
นี่นี่ตรงนี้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 อ่ะ
<chuckles>
เดี๋ยวเปิดก่อน
ถ้ามันก็อยู่แค่เนี้ยแต่ ดูกันไม่เห็นเลย
โอเคครับตอนนี้เรามาถึง ถ้ำที่จะเอาคาตานะเรียบร้อยแล้วไปพร้อมละลงไปกันเลย โอ้ยได้หุ่นยนต์ อันนี้เป็นรูปภาพจะเป็นรูปภาพของลูกของพระเอก
ถ้าแบตเหลือน้อยนี่โอ้โหยิ่งแหลกเลย หัวกะโหลก
อืมใช่ใช่ เวลาแบบเข้าเวลาแบบช็อตลอดที่แคบอ่ะ
เออ
ไปเก็บของเก็บของ
อย่าว่าแต่แหลกเถอะหลุดเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวนะ
ข้างบนเหมือนมีประเด็น
ใช่
อ่าเราต้องไปทางซ้าย
เฮ้ย อะไรอ่ะ
เอาวุธกัน
นี่ไงดูเสียงดิ
เนี่ยเดินมาทางนี้
โหเชี่ยอะไรวะเนี่ย
มีใครมีแฟลชไหม
ไม่มี
มีมีมี ไม่ใช่แฟลชไม่ใช่เหรอ แฟลชไฟฉายเหรอโทร
เออไม่ใช่
แฟลชโทรศัพท์เนี่ย
มันเรียกว่าอะไรนะมันเรียกว่าอะไรนะ
แฟร์
โมโลตอฟ
ฮะ
แฟร์
เออ flare ไม่ใช่แฟลช
อ๋อก็เลยแฟร์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่าโอ้โหเงิน นี่ไงดาบอยู่นี่ไงเป็นไงท่านผู้ชมดาบคาตานะ
นี่ไง
ไหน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 
โอ้โหเงิน เงินเพียบเลย
เนี่ยชิป
เงินนี่สามารถเอาไปเป็นเชื้อเพลิงได้นะครับผม โอ้เก็บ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  เฮ้ยงั้นเราก็ฟาร์มฟาร์มเชื้อเพลิงได้ไม่จำกัดเลยดิเพราะว่า อ่า ถ้ำถ้ำมันอยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่เอง
ใช่ใช่ เอาละมันมันชาพนักกิจศพแล้วเราเห็นแล้วอนาจใจว่ะ
กินอาหารเลย นี่ไง ฟาร์มพวกวงพวกขวด นาฬิกงนาฬิกา
ทำไมต้องมีคำทรงคำสร้อยด้วย
<laughs>
งานศพ
อะไรวะ
ชาวพาณิชย์ศพไง
เดี๋ยวผมทำระเบิดไว้ก่อน เอ้ยไม่ได้
วิ่งหัว
เรายังไม่มีชิป
แล้วยาพี่เต็มจัดเลยอะ
อืม ยาผมก็เต็มเหมือนกันพี่
ตรงนี้จะเก็บไว้อะ
เฮ้ย
เราไม่มีที่เก็บไงอยู่บ้าน
ทางนี้ไปไหนเนี่ย
ใช่ไหม
เอ๊ะ เดี๋ยวนะ
เฮ้ย เฮ้ยทุกคน
หืม
นู่นนี่
อ๋อ โทษทีว่ะ
นี่นะโอ้โห
นี่มีไฟฉาย
ซามูไร
โอ้โหสมุไรถือไฟฉายไอ้น้อง
ป่ะ เราพร้อมลุย
ไป เราไปลุย
ไปฉายตรงไหนอะ
เออมันอยู่ในซอกเนี่ยพี่ เออฟิก
เราจะไปตะลุย
เออฟิกฟิกเดี๋ยวนะซอกเนี่ยนะที่เรามาเอาไฟฉาย
อ่า
ที่ลืมพังเมื่อกี้
ตรง ตรงนั้นพี่ปอเดินเข้าไป เออ ตรงนั้นแหละ นี่นี่เดินเข้ามา แล้วก็มาทางนี้ โอ้ น้ำ น้ำก็เต็มจัดตอนนี้ เออ เราน่าจะสะ เราต้องทำที่เก็บของไว้ด้วย
โอ้โห
ไอ้พวกนี้นิ้วหมดเลยปะเนี่ย ข้างบนเนี่ย ดูดิ
เออใช่
ใช่รู้หมดเลย
เอานิ้วมาห้อยอ่ะ โอเคฮะ
เวลาลงถ้ำนี่แบบเหมือนเกมแนว
เดี๋ยวนะ
horror อะ
สุด
เออเสียงเชี่ยเลยทำไมกูได้ยินเสียงคนเดียววะ
ๆ โอ้ย ได้ยินละ
จังเลย
แต่เสียงมันเออเสียงมันเออเนี่ย
ใครทำเสียงก็บวกแม่งเลยป่ะ
เดี๋ยวลองปา flare ก่อนนะ
มาจะแทงง่าย นี่ไงนี่ไง
เออตัวนี้เหมือนมีทางลง
อุ้ยเยอะ อุ้ย
โอ้ยเชี่ย
หาย ตัวใหญ่ด้วย
เก็บทีละตัว
เฮ้ย เดี๋ยว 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 เดี๋ยวผมครับ เดี๋ยวผมครับอันนี้ไว้ ครับโมโลทอฟไว้
เดี๋ยวขอปาระเบิดไปหามันก่อนนะ
เอามาเลยฮอกเลย
โดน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  มา ปาบวก มันจะมัน
ผมมีระเบิดไฟแล้ว
มันจะตายแล้ว
มาด้วย
แล้ว
เยอะ
ปีศาจเนี่ยจะสู้พลังพุทธคุณวะ
อืมอืม
ไอ้นี่เจอพลัง
ไม่ตาย
พุทธคุณเข้าไปเป็นไงล่ะตายไส้สัตว์เดรัจฉาน
ดูดิมันปล่อยมันปล่อยลูกมา
ชุด ใช่เหรอ
นะครับ หนังไอตัวนี้นี่เราสามารถเอามาใส่เป็นชุดได้ นี่
ชอบเข้าใจไหมอย่าทำญาติโยม
พี่ดูนี่สิ
คนละ
เอ๊ะ
ไหน
เฮ้ยเสีย
โอ้
มีพุงด้วย
<laughs> เสียรีบู โอ้ยพี่ปอน เจียว
ป่ะไปกันต่ออะ
โอ้ยเหมือนมีทางให้ไปด้วย
เราไม่ไปเผาศพเอาเกาะก่อนเหรอ
เอ๊ะมันเป็นมันเป็นทางออกเลยแล้วไม่เป็นไรหรอก
เออว่ะ
ไอ้ยตรงนี้มีกล่อง ทางนี้ไปไหนว่า
นั่นเนี่ย ไม่เคยเข้ามาเลย
ดูดิ โอ้โห
โคตรน่ากลัว ไฟฉายด้วย
อืม ตรงพื้น ก็เหมือนมีทางไปเพิ่ม
ถ้ามันแคบน่าจะเป็นโอ้โห
ใช่
โอ้ย
ล้างดาบ
นี่เฮ้ย
ใครเป็นบ้าง
นี่คือทางออก
เฮ้ยเสียงอะมันมีเสียงอยู่แถวนี้
พี่ปอว่าไงเมื่อกี้
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่ข้างนอก
อ๋ออยู่ด้านนอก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 
เฮีย
เดี๋ยวกูออกไปฆ่ามึงเองรอแป๊บ
เฮีย โอ้โห
โอ้โหเยอะเยอะเยอะ
โอ้โห ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยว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 
ใครก็ได้ปาไฟปาไฟ
ค่อยๆค่อย
พอแล้วนะพอแล้วนะพอแล้วนะ
ๆโอ้ย
เผาแล้วเผาแล้ว มันไล่กูอยู่มันไล่กูอยู่
อืม อืม
ประจันบาน
อืม
อ๋อโอ้โหก่อแตกเลย
อืมมาตาย
ไม่รอดนะฮะ
ไม่รอดนะ อุ้ยต้นไม้ต้นไม้พังเลย
<chuckles> เกือบไป
เกือบตาย อืม
ทำไมรู้สึกว่า easy เหลือเกิน
แล้วเราจะเอายังไงกับ
เออตัวนี้ตัวนี้มีตัวนี้ตัวนี้ตัวตัวนึง
เราจะเอายังไงกับไอ้ศพที่อยู่ในถ้ำดี
พลิกหลังพลิก หลัง
โอ้โอ้อืมเฮ้ย
ลองมันมันพยศมาก
เออ
ระวังนะผมปาไฟนะ
ปัดปัดวาลีกระบวนท่าที่หนึ่งปัดวาลี
คิวระวัง คิวปาไฟคิวปาไฟ เออ
ฮาร์ด เออ
เขาตาย ทุย
ล็อกหนังฮะ
อืม
อ่ะเรากลับบ้านเอาของไปเก็บดีกว่า
ใช่ใช่ของเราเต็มตัวแล้ว
เออใช่เออแล้วก็ที่เหลือเราเราก็ทำตู้ อ่า บ้าน คิดถึงบ้าน เงินผมทำตู้เลยกันตรงนี้
ขึ้นมา save ก่อนเลยอ่ะ
วางโครงตู้ ตู้ อันนี้เราจะทำตู้เอาไว้ พวกขวดยานะครับผม เอาไว้ฝั่งไหนฝั่งนี้ก็ได้โอเค ปุ๊บ
ตัดไม้ใช่ไหม
ใช่ เขาจะช่วยมาตัดไม้
เออมีไม้ที่ตัดอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เออมีมีเอามาวางใส่ตู้เอาวางบนตู้ก่อนก็ได้
อ๋อ อ๋ออ๋อไม้ที่ตัดมันอยู่ไหนอ่ะ
อ๋อ
ฮะ
หมดแล้ว
ตัดไม้ตัดไม้
โอเควางโครงตู้ไว้ละ และนี่คือการตัดไม้ simulator เกมตัดไม้ simulator
จากนั้นเราก็หาไม่เจอเลยแต่น่าจะน่าจะรู้ทางแล้วมั้งเนาะ
ไม่ใช่การตัดไม้
เอาลูกธนูอะ
ใช่
เจอฟาร์มทิ้งไว้เยอะเลย
แล้วคิวเอารถมาเข็นด้วยได้ไหม
ได้หา อยู่ไหนเอ่ยรถอยู่ไหนเอ่ย
อืม ตรงบ้านอ่ะ
อะไรเนี่ยเจออะไรกันละ เอาไปเข็นดิ อ๋อ โอ้โหเฮียรถตกน้ำไอ้สัตว์
มึงเอาไปตกน้ำยังไงวะ ตายห่าละ
อยู่ๆมันก็บั๊กไหนเอ้ย
ชิบหายละ
โอ้ คาบมาเถอะ
โอ้โหยากอยู่นะครับโคตรยาก ไม่ใช่ครับยากหรอกใช้อันนี้มาสติ๊กเยอะ
เรามีพออยู่มั้ง
มึงดันมันไปตกน้ำยังไงวะน่ะ
มันมืดอะไม่เห็นอะ
มันมีอีกคันเนี่ย ตรงเนี้ยเห็นไหม
ไม้ตรงนั้นตัดไปเยอะมากเลย
เรานอนก่อนไหมให้มันเช้าอะมันมืดมันมองเห็นลำบากอะ
นี่ไงกูดึงรถเข็นขึ้นมาละ
เลิศ เฮ้ยนอนไม่ได้ว่ะเอออีกนิดนึงอีกนิดนึงน่าจะได้จะได้ละ
โอเคงั้นเดี๋ยวกูดึงรถเข็นรอ
แต่วางยาปะเนี่ย แม่งวางไม้ไว้แต่ว่าซ่อมยังยังสร้างไม่เสร็จ ร่วงเนี่ย
อืม
เออ
เรา save ไอ้น้องเฮ้ยกด save กันเลย
ไอ้เหี้ยเอ้ยดึงขึ้นไม่ได้ ตายห่าละ
ปล่อยมัน มันจะกลายเป็นแบบปะการังกันเรียบร้อยแล้วเฮ้ยกด save แล้วนอน
โอเคนอน เอ้ยเข้าไปนอนไม่ได้
<laughs>
โอเคได้ละ โอเคเริ่มเช้าวันใหม่
อ่า เช้าแสนสดใส อุ้ยลมแรง
นะ ไม่ได้แล้วแหละ
ขอย่างขอย่างเนื้อกินก่อนนะเป็นหนึ่ง
เนื้อนะเนื้อ
อืมไม่มีน้ำสะอาดกินเลย มีกิน โซดา เฮ้ยเกือบตีโดน
โอ้ไม่พอยาไส้หรอกเนื้อมันเล็กเกินไป
มันปลูกเพิ่มได้ปะนี่ไงปลูกเพิ่มได้โอเคเอารถขี่มาตัดไม้ก่อนชาร์จไอคิวมึงครับมึงคราฟอันนี้ใหม่เลยมึงคราฟรถใหม่เลยเฮีย
ต้องมีสติ๊กหาหาไม้สติ๊กก่อน
อืมไปหาไม้สติ๊กเลยสัตว์ ข้อหามึงทำรถจมไม้เกลื่อนตรงเนี้ย
ตรงนี้เอ่อหมู่บ้านคนป่าไง
ตัดไม้ทิ้งไว้นี่นะ
โอเคโอเคตรงนี้เรียบร้อยละเอาวายะอะเอายาวางเอาวายาง
คอนเทนต์เยอะนะเนี่ย
เฮ้ยไอ้ตู้
ดาร์กเน็ตเนี่ย
ตู้นี้เป็นตู้ยาดีกว่า
เสียงอะไรวะทำไมเสียงเหมือนไม้จะหล่มไงไม่รู้
ใช่เออไม่รู้แต่ผมขึ้นมานอนละ
เนี่ยมาปิดคลิปก่อน
ใช่
เราไปคลิป
เอาละครับวันนี้ก็ภารกิจถือว่าสำเร็จนะฮะกับการหา
สำเร็จแล้วนะครับผมได้ดาบคาตานะมา
ดาบคันตนะ
มันเท่มากเลยมันมันคมกริบเลย
แล้วก็เกาะ เอเลี่ยนชุดเกาะเอเลี่ยนโอ้ยคิวตัวสกปรกมากเลยวะสกปรกมันเป็นลายกางเกงวะ
วันนี้นัวมากจนบ้านเราพังไปเยอะเลย
ลายกางเกง
ไม่ใช่ลายกางเกง
ลายสบง
ลายกางเก งสบงกูทุดงไงก็ต้องเปื้อนอยู่แล้วเปล่า
อ๋อโอเค
เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยอะไร
ทำไมเสียงไม้พังวะ
เฮ้ยเหรอ
เฮ้ยมีคนนัวอยู่ด้านล่างบ้านเรา
เฮ้ยได้เวลา
ใคร
ต้องการ
ประจัน
เฮ้ย
พอดี
บาน
ตอนแถม
เดี๋ยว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 รอรอมานะรอมานะรอมา
ออกมาดิ
กูจะปิดคลิปไอ้เชี่ย
นี่ไง
นี่ไง นี่ไง กี่อันมันน่ะลุมฟัน
เรียบร้อย เราเราตัดแขนขามันทิ้งป่ะ
ได้แล้วเก็บไว้ เดี๋ยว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 ตั้งไว้
อ่า
มันต้องสร้างแบบ
อุ้ย
เฮ้ยมันยังสร้างไม่ได้หรือเปล่า หรือเปล่า เมื่อกี้ เกิดการทะเลาะกับคนป่านิดหน่อยฮะ <laughs> เลือด เลือดเต็มดาบเลย
ใช่
มีภารกิจสำเร็จนะฮะ ซึ่ง ปิดรอบสองเพราะว่า คนป่าบุกก่อน เนาะ
ใช่ฮะ
หนาวไหม
หนาวอยู่ครับพี่
อืม ดูเนี่ยหนาวจนแบบหัวโล้นเลย
<laughs>
ตอนนี้ก็ขอ
ลงคุกอยู่ใช่ไหม
ลาไปก่อนนะครับ
โอเคครับผม
ครับผมบ๊ายบายจ้า
ก็ <laughs>
อ้อ
เฮ้ยบ้านพัง
อ้อ
บ้านพัง
กระสินไฟ